ได้เชิญทางส่วนของสาธารณสุขอำเภอหัวหินนะครับ ทางโรงพยาบาลหัวหิน และคณะเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะครับ ที่ร่วมประชุมกันในวันนี้ ก็เกิดจากการที่ทาง ผมเองแล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับ ได้ทราบข่าว นะครับว่าได้มี การเกิดโรคโควิด -19 นะครับ ในหลายพื้นที่ผมเองก็ตระหนักถึงเรื่องตรงนี้นะครับ ว่าเราควรจะต้องมา สร้างความเข้าใจนะครับ พร้อมทั้งชี้แจงให้กับประชาชนได้เข้าใจตามที่พวกเราเข้าใจด้วย เรากลับไปย้อนเวลากลับไปว่าอยากให้คนนะครับในพื้นที่นะครับ ซึ่งรวมไปถึง สถานประกอบการนะครับ ร้านห้างร้านค้าต่างๆนะครับ ภาคประชาชนตลาดนัดตลาดสดต่างๆนั้น กลับมาใช้มาตรการเข้มข้นก็คือเรื่องของการที่จะต้อง สวมหน้ากากอนามัยนะครับ 100% อยากให้สถานประกอบการต่างๆแล้วก็ประชาชนทุกคนนะครับ การ์ดไม่ตก ผมเชื่อว่า เราจะใช้ชีวิตนะครับกับโรคโควิด -19 หรือโรคอุบัติใหม่ได้ทุกโรคนะครับ จนกว่าจะมี วัคซีนนะครับที่จะ เกิดขึ้นเนี่ยในเวลาอันไม่นานนี้
แต่ก็ต้องบอกว่า โรงแรม ทุกแห่งเนี่ยนะครับจะต้องมีความรู้ ซึ่งทางเทศบาลเราได้มีวางพื้นฐานตรงนี้ไปแล้วในเรื่องของ HDC มีความรู้ในการที่จะต้องอยู่ ปฏิบัติในการมีมาตรการต่างๆในการป้องกันนะครับ ก็อันนี้ก็ มานำเรียนให้รับทราบกันเพิ่มขึ้นครับ
เข้าใจว่าที่เราทำเนี่ยเราคือเราจะสร้างความยั่งยืน ยั่งยืนในเรื่องของความปลอดภัย ยั่งยืนในเรื่องของความเชื่อมั่นที่ท่านดร.ศิวัฒน์บอก แล้วก็ยั่งยืนในเรื่องของ ความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่มีมาตรการอย่างนี้ไปเนี่ยผมว่าคนที่ติดตามข่าวสารแล้วก็รู้ว่าเดี๋ยวนี้มันมีช่องทางออนไลน์เยอะแยะหมด เราพยายามให้เห็นว่านี่คือมาตรการของการป้องกัน ไม่ได้มาตรการของการแก้ไข เราไม่ต้องการแก้ไขเพราะเรามีภูมิความรู้แล้ว เราจะทำงานเชิงรุก นี่คือมาตรการที่เราจะออกไปใช้โมเดล กันทั้งหัวหิน ก็คือต้องทำอะไรกันบ้าง คือการ์ดไม่ตก